ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ EP นี้ เป็นตอนต่อ Why I love W124 นะครับ เราจะลงลึกในรายละเอียดของ Benz W124 กันไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเครื่องยนต์ของ Benz W124 กันนะครับ เครื่องยนต์ถือเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันนะครับ จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อนาคต เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้ว เครื่องยนต์ถูกถอดออกจากรถยนต์หลายรุ่นหลายคัน เพราะว่าตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ส่งกำลังด้วยแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สร้างพลังขุมพลังก็คือเป็นมอเตอร์นะครับ แต่นับจากอดีตจนถึงปัจจุบันณปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องยนต์ก็ยังถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันอยู่นะครับ ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz โฟกัสเฉพาะ W124 นี่นะครับ มีมากมายหลายบล็อกหลายชนิดนะครับ เรียกว่ากางนิ้วมือออกมาเนี่ยไม่พอนะครับ ต้องนับนิ้วเท้าครับเพิ่มเข้าไปด้วยโทษขออภัยนะครับ คือ <coughs> เนื่องจาก Benz W124 เนี่ยถูกผลิตและก็จำหน่ายออกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นเวลาหลายปีนะครับ รวมๆแล้วก็นับตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปี 1997 เนี่ย 13-14 ปีนะครับ มีรูปแบบของตัวบอดี้รถหลายรูปแบบนะครับ ทั้งอย่างที่เราทราบซาลูนนะครับ ซีดาน4ประตูนะครับ แล้วก็แบบ estate หรือ wagon ที่เราแบบคุ้นเคยกัน 5 ประตูนะครับ แล้วก็จะมีประเภทแบบ <coughs> cabriolet นะครับ cabriolet แบบ coupe cabriolet นะครับ หรือลีมูซีนนะครับ แม้กระทั่งที่เป็นรถแข่งเลยก็มี เพราะฉะนั้น รูปแบบของเครื่องยนต์ก็จะมี หลากหลายประเภทนะครับ เอาแยกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับ วันนี้เอาสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้เข้าใจว่า ใครสนใจที่จะ ไปหา W124 สักคันมาใช้เนี่ย มีเครื่องยนต์แบบไหนบ้างนะครับ2กลุ่มนะครับก็คือเครื่องยนต์ เบนซินนะครับแก๊สโซลีนนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับดีเซลนะครับ ในแต่จำนวนมาก ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแหละนะครับเพราะว่าละยุคสมัยก่อนเราเบนซินเนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะดีกว่าเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งยังอยู่ในยุคเริ่มต้นดีเซลก็จะได้เรื่อง ความประหยัดนะครับแต่ว่าแหมมัน พละกำลังมันยังไม่ได้มากแล้วก็ เสียงค่อนข้างจะ ดังนะครับเสียงเครื่องยนต์ดีเซลในยุคก่อนๆนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์เบนซินเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่ ให้เสียงที่เงียบกว่านะครับแล้วก็ให้พละกำลังที่ ออกมาเป็นแรงม้าเนี่ยสูงกว่านะครับ ก็เลยทำให้เครื่องยนต์เบนซินได้เป็นที่นิยมในรถยนต์สมัยก่อนๆถ้า ดีเซลก็ต้องบอกว่าเพื่อความประหยัดนะครับแต่ก็หรูหราเงียบนะดูไฮโซก็ต้องเครื่องยนต์เบนซินว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ ดีเซลก็รถแท็กซี่และรถขนของนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับอันนี้มันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ <coughs> อันนี้ เครื่องยนต์เบนซิน มีอะไรบ้างที่ถูกนำมาวางใน W124 นะครับ โอ้นี่ต้องไล่รหัส แยกรหัสก่อนนะครับถ้าเป็น M เนี่ย คือเครื่องยนต์เบนซินนะครับรถเบนซ์ในยุคนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่อง OM นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นก็คือรหัสของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้ M เครื่องยนต์เบนซินมี M อะไรบ้างนะครับ โอ้นี่ต้องไล่ตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับยุคแรกๆก็ต่อเนื่องมาจาก W123 อ่ะใช่ไหมครับเขาก็ เครื่องยนต์มันยังพัฒนาเพียงแต่ว่าต้องการเปลี่ยน โมเดลใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์ยังอาจจะใช้ร่วมกันอยู่กับยุคก่อนๆก็ M102 นะครับ ยุคแรกๆนะครับ M102 M103 M104 นะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ เบนซิน 102 ก็เครื่อง 2,000 ซีซีนะครับ 103 ก็เครื่อง 3,000 ซีซีนะครับ 104 ก็ 2,800 ซีซีเพียงแต่ ระบบการจ่ายเชื้อเพลิงอาจจะแตกต่างกันบ้างยุคแรก 102 ซึ่งอาจจะ 200E 230E 200 เนี่ยพวกนี้เขาจะใช้ระบบ ฝักบัวหัวฉีดนะครับ เป็นแบบ4สูบฝักบัวหัวฉีดนะครับ ส่วน M103 เนี่ยก็วางในเครื่องเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับฝักบัวหัวฉีดเหมือนกันนะครับวางในเครื่อง3รถยนต์รุ่น 300E ในสมัยก่อนนะครับ ส่วน M104 นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับ หัวฉีดไฟฟ้านะครับอันนี้เป็นทันสมัยแล้วจะเป็นรุ่น 280E ในยุคนั้นนะครับและ E280 ในยุคท้ายๆพอ 102 103 104 ผ่านไปก็ พัฒนามาอีกบล็อกหนึ่งนะครับรุ่นใหม่ๆก็อย่างตัวเนี้ยตัวท้ายๆโค้ด B โค้ด C อย่างเงี้ยตัวท้ายๆของ W104 เนี่ย รหัสเครื่องยนต์ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น M111 นะครับ M111 นี่ก็ เรียกว่าเครื่องตองหนึ่งนั่นแหละนะครับก็จะมีในเครื่องรถยนต์ 200E หรือ E 200นะครับ E 220หรือ 220E ในยุคนั้นนะครับ นี่คือเครื่องยนต์หลักของ เครื่อง W124 ในยุคท้ายๆนะครับ ซึ่งตัวนี้จะกลายเป็นระบบ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบ ก็เรียกว่าอะไร variable วาล์วแปรผันนะครับแล้วก็หัวฉีดไฟฟ้าแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทันสมัย ให้ความประหยัด แล้วก็ให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่า เครื่องยนต์ในยุค ก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นยุคต่อเนื่องมาจาก W123 นะครับถือว่าเป็นรุ่นท้ายๆของ W124 ซึ่งเครื่องยนต์ M111 ที่ว่าเนี่ย รหัส 220E 223 230E มัน บางรุ่นท้ายๆเนี่ยจะถูก นับยกไปใช้ใน W210 ซึ่งเป็นเบนซ์ตากลมหลังจากนี้นะครับ รุ่นแรกๆด้วย หลายปีอยู่หลายปีทีเดียวนะครับก็อันนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน เทคโนโลยีเครื่องยนต์ก็อาจจะยังใช้ของเดิมอยู่ ที่มันยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ ระบบไฟฟ้าอะไรก็ยังไม่ได้พัฒนาไปมาก เพียงแต่ว่าเปลี่ยนรูปโฉมเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยเครื่องยนต์หลักๆของ เครื่องยนต์เบนซินก็จะมีประมาณนี้นะครับไอ้ที่นอกเหนือจากนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถพิเศษนะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับเราก็จะเห็น M112 M116 M119 อะไรประมาณนี้นะครับ รวมทั้งไอ้ชุด E ผมไม่แน่ใจว่า E 60 นะที่ไปวางใน ที่ของ Brabus เขาเอาไป modify อันนั้นได้เป็นเครื่อง V8 นะครับ อันนั้นก็จะเป็นรถสำหรับ เรียกว่าวงการแข่งรถนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่รถในท้องตลาดทั่วไปหรอกนะครับ ซึ่งก็จะหายากตามจริงนะครับ แต่ว่าหลักๆที่เราจะเห็นวิ่งบนท้องถนนเยอะแยะทุกวันนี้ก็เนี่ยหลักๆเลย M111 นะครับ ส่วน M102 M103 นี่ต้องยอมรับว่ามันเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับทำให้ บางทีมันมีปัญหาอยู่ มันนึกการเสื่อมสภาพก็ส่วนหนึ่ง จริงๆประสิทธิภาพก็ดีแหละนะครับ เพียงแต่ว่า ด้วยอายุอานามที่มากขึ้น ยาวกว่าเจเนอเรชันนี้นะครับ ทำให้ อะไหล่ทดแทนอะไหล่ที่ซ่อมบำรุงก็ไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็ ค่อนข้างจะมีปัญหาก็เลยส่วนใหญ่ก็จะ ที่เราเห็นวิ่งกันบนท้องถนนก็จะเป็นนี่แหละ M111 นี่แหละเป็นหลักเยอะเลยนะครับ ถือว่ายังใช้งานในชีวิตประจำวันได้ อย่าง ก็ไม่ได้แตกต่าง การบำรุงรักษาก็ไม่ได้แตกต่างจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับ ต้องถือว่าเป็น เครื่องยนต์ที่เสถียรที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับจากที่ผมเคยสัมผัสมานะครับ ส่วน <coughs> เครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งใช้รหัส OM เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ คือมันน้อยอะนะต้องยอมรับว่ามันน้อย แต่มันน้อยไม่หมายความว่าไม่มีนะครับ บ้านเราเนี่ยน้อยเพราะว่าแหมอย่างที่เรียน รถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยในสายตาของผู้คน ในภาพลักษณ์ของผู้คน โดยราคาของมันนะมันแพงพูดง่ายๆ มันก็เป็นรถราคาแพงแหละนะครับ การใช้เครื่องยนต์ดีเซล มันก็ดู นะ ดู cheap อ่ะมัน look cheap อ่ะราคาถูก <laughs> ว่างั้นเลยทั้งที่จริงๆมันมีจุดดีนะครับ เรื่องความทนทานเรื่อง ความอึดนะครับความประหยัดที่สำคัญเรื่องความประหยัดนะครับ ว่ากันว่าหลายคันนี่ วิ่งดีๆมีเฉียดๆ20 กิโลเมตรต่อลิตรอ่ะในยุคนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ มีความประหยัดมากดีเซลของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็มีความทนทานวิ่งกันเป็นล้านกิโลเห็นบ้านเขานะบ้านเราไม่มีใครวิ่งขนาดนั้นหรอกนะครับต้องเพราะว่าเขาไปทำรถ อย่างเรียกว่าอะไร รถใช้งานอ่ะรถ แท็กซี่อย่างเงี้ยมันก็แน่นอนไมล์มันขึ้น ทะลุโลกอยู่แล้วนะครับ รหัส OM เนี่ยมีอยู่ 3 รหัสหลักๆนะครับยุคแรกๆก็จะเป็น 601 นะ OM 601 นะครับพัฒนามาเป็น 602 603 คือมันก็เป็นพัฒนามาเรื่อยๆ แต่ก็อย่างที่เรียนอ่ะคือ ดีเซลเขาจะมี4สูบ5สูบผมไม่แน่ใจว่ามี6สูบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องขออภัย แต่ว่า บ้านเราถ้าจะเห็นเนี่ยก็จะเห็น อยู่บ้างในกลุ่มที่ เขานำเข้ามาเป็นรถเขาเรียกว่าอะไรรถ แท็กซี่ลีมูซีนนะ วิ่งสนามบินวิ่งโรงแรมอันนั้นจะมีนะครับซึ่งก็โอ้ไมล์ทะลุนะครับขายแล้วก็หายากพูดรุ่นท้ายๆมีนะครับแต่ว่าก็หายาก ราคาก็ เพราะของมันหายากมันไม่ใช่ว่ามันดีหรือไม่ดีนะมันดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะแต่มันหายากมันก็ราคามันก็สูงขึ้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็ ไม่ค่อยจับ ไม่ค่อยเอามาเล่นพูดง่ายๆนะครับแล้วก็จริงๆด้วยตัวเครื่อง M111 ที่เป็นเรียกว่าประจำการหลักอยู่ใน Benz W124 รุ่นท้ายๆเนี่ยโค้ด B โค้ด C ท้ายๆเนี่ย เขาก็ มีความ อึดความถึกความทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วก็เงียบแล้วก็ไม่จุกจิกถือว่าตอบโจทย์อยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้ เครื่องยนต์ดีเซลซึ่งก็ต้องวิ่งกัน ก็เรียกว่าอะไร เยอะไหมวันละอันนั้นจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันหนึ่ง มันประหยัดนะไป1กิโล1ลิตรของดีเซลมันไปได้ กิโลเมตรมันมากกว่าเบนซินนะว่างั้นดีกว่าแต่ก็นะพอรถไม่ได้ใช้งานเยอะมันก็ ถ้าไม่ได้จุกจิกอะไร เครื่องเบนซินก็ถือว่าเป็น ทางเลือกที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรและแถมนี่หนำซ้ำนะถ้าอยากประหยัดในยุคที่ น้ำมันมันราคาทารุณอย่างนี้ ก็จับไป ดมแก๊สพูดง่ายๆติดแก๊สใส่เครื่องติดแก๊ส LPG ก็เห็นหลายๆคนหลายๆท่านก็ติดแก๊สกันวิ่งกัน มาเป็น10 ปีอ่ะพูดอย่างนั้นมันไม่ได้แตกเครื่องยนต์เบนซ์เนี่ยเขาก็มีความทนทานกับการใช้ เชื้อเพลิงทางเลือกอยู่แล้วนะก๊าซ ซึ่งในยุโรปเองในประเทศ อื่นๆเนี่ยเขาก็ใช้กันนะครับเขา ก็ติดแก๊สกันเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรแล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความทนทาน Over Engineer อยู่แล้วในการลักษณะการออกแบบของเขาเนี่ย Over Engineering อยู่แล้วนะครับ M111 นี่แหละคือขั้นสุดของเครื่องยนต์ Mercedes-Benz นะครับ พละกำลังก็มีพอสมควร นะครับ สำคัญที่สุดคือความเชื่อถือได้นะครับไม่จุกจิก ซ่อมง่าย ประหยัดน้ำมัน ถือว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกหนึ่งที่ อยู่กับ Benz W124 แล้ว ลงตัวอย่างเหลือเชื่อผมใช้คำว่าอย่างนั้นลงตัวอย่างเหลือเชื่อนะครับ ลงตัวอย่างเหลือเชื่อ แล้วก็ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับเป็นเครื่องยนต์ Benz ที่สามารถใช้ ในชีวิตประจำวันได้แม้อายุอานามของรถ จะปาเข้าไป30 ปีแล้วก็ตามนะครับ ถ้าต้องขึ้นหิ้ง ถามผมว่าเครื่องยนต์ Mercedes-Benz ตัวไหนที่ต้องขึ้นหิ้ง บูชา นะครับไม่ใช่ V8 หรือ V12 E60 E55 หรือ E500 M111 ใน W124 นี่แหละครับรถอายุ 30 ปี หัวใจมันคือเครื่องยนต์แหละนอกจากรูปลักษณ์ ภายนอกที่เราชอบ แต่ว่าถ้าจะ ใช้งานปกติในชีวิตประจำวัน ถ้าโฟกัสมาที่ Mercedes-Benz เครื่องยนต์ตัวไหน ก็ต้องบอกว่า M111 ใน W124 นี่แหละครับ ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์มันก็หลากหลายนะครับความชอบ ของแต่ละคนความต้องการของแต่ละคนลักษณะการใช้งานของแต่ละคนแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวผมเองนะครับ ไปขี่ ในวันหยุดบ้างไปโน่นนี่นั่นบ้างนะไม่ได้ใช้เป็นรถหลักก็ เครื่องยนต์ M111 ใน W124 คันนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับกับการใช้งานแล้วก็ทนทานไม่จุกจิกแล้วก็ไม่กินน้ำมันจนเกินไปนะครับ หากต้องการประหยัดเพิ่มขึ้นมาอีกก็สามารถจับไปดมแก๊สก็ได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแล้วก็ใช้ได้ นานเป็น10 ปีเหมือนกันอย่างคันนี้ ก่อนที่มาอยู่กับผมเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็ติดแก๊สมาแล้วเพราะเขาฝ่าวิกฤตน้ำมัน มาแล้วนะครับมันรถมีไม่มากหรอกในยุคนั้นที่จะไม่ ติดแก๊สนะครับแต่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าพอมาอยู่กับเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้แล้ว น้ำมันเชื้อเพลิงเราหนึ่งเราไม่ได้ใช้รถเยอะนะครับก็ถอดออกนะไม่เป็นไรนะก็ยังใช้มาถึงทุกวันนี้นี่ก็ หลายปีแล้วครับ 6-7 ปีแล้วครับ8 ปีมันอาจจะ8 ปีแล้วคันนี้ที่มาอยู่ผมนะครับ ก็นะครับ แต่ถ้าใครนะครับต้องการแหมอยากเสพความเป็นดีเซลของเบนซ์ซึ่งขึ้นชื่อว่าทนทาน long life นะครับโอ้อายุการใช้งานเป็นล้านกิโล ไปเลยครับ OM 601 602 603 ก็ได้แล้วแต่จะหาได้นะครับไม่ใช่ว่าชอบตัวไหนนะครับแล้วแต่จะหาได้นะครับเพราะของบางอย่างเนี่ย มันชอบอย่างเดียวมันไม่ได้หรือว่าโฟกัสเลยมันก็ยากนะครับเพราะว่ามันไม่มีขายเหมือนรถยนต์ในโชว์รูมบางทีมันก็ต้องรอถ้าต้องการก็ต้องรอนะครับอย่างเนี้ย ถ้าต้องการสเปคที่ตรงเองต้องการสีที่ต้องการบางทีมัน นะครับสภาพด้วยนะครับหลายอย่างประกอบกันการเล่นรถเก่าเนี่ย มันสนุกไปแบบนั้นแต่ว่ามันก็สุขๆมันสนุกกันแน่นอนนะครับแต่ว่ามันความสุขความทุกข์เนี่ยมันปัจเจกนะครับบางทีมันก็มีสุขบ้างมันก็ทุกข์บ้างนะ บางทีก็ happy แหละนะได้ดั่งใจใช่ไหมครับแล้วก็แต่บางทีมันก็ชวนให้ หงุดหงิดเป็นทุกข์อยู่เหมือนกันในรถเก่ามันก็เราก็ต้องเข้าใจมันไม่ใช่รถใหม่ใช่ไหม แน่นอนเราต้องถ้าเราทำใจตรงนั้นได้นะครับรถยนต์ยี่ห้อใดเครื่องยนต์แบบใดมันก็ไม่น่าจะเป็น สาระสำคัญหลักหรอกนะเราก็จะเรียกว่ามองข้ามได้หรือว่าบางทีก็ เป็นเรื่องปัจจัยรองนะเรื่องความชอบก่อนนะกันถ้าหน้าตาได้ แบรนด์ได้นะครับพอที่จะดูแลกันได้ สามารถใช้ ในชีวิตประจำวันได้บ้างนะมันรถยนต์มันก็ต้องทำหน้าที่ของมันแหละนะครับไม่ใช่ว่ามาจอดที่แน่นอน บางคันก็เหมาะที่จะมาจอดให้ดูนั่งดูเฉยๆแหละนะครับ ใช่ไหมมันบางทีมันก็เก่าเกินที่จะมาใช้นะครับ ส่วนคันนี้ W124 นะครับ นั่งดูก็ มีความสุขแล้วนะครับ Benz W124 พูดถึงความชอบมันว่ากันไม่ได้นะครับ ต่างคนก็ต่างชอบแหละคนเล่นรถเก่าก็ต้องเข้าใจเราเข้าใจนะครับ ของเหมือนก็เรียกว่าอะไรของเล่นอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันหรอกนะครับแต่มันใช้ได้ถือว่าเป็นโบนัสนะครับ ก็ หลักการไม่มีอะไรมาก หลักการไม่มีอะไรมาก ถ้า แค่นั่งดูเฉยๆมีความสุขอ่ะ โอเคแล้วนะครับ ถ้ามันขับได้ด้วย ถือว่าเป็นโบนัสนะครับเอา EP ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรลึกๆเกี่ยวกับ W124 เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับวันนี้ มีสุขทุกคนยินดีที่พบกันนะครับสวัสดีครับ